มันคงจะดีเลยนะทุกคนถ้าเราได้มีบ้านพักตากอากาศที่แบบบรรยากาศดีๆ feel ญี่ปุ่นขนาดนี้ ทุกคนคะวันนี้อ้อมพาทุกคนมาอยู่ที่โครงการ MALADA Grand Coulee ค่ะ เขาตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพของจังหวัดเชียงใหม่เลย อยู่ติดถนนสันกำแพงสายใหม่ค่ะ อยู่ตรงกลางระหว่างสนามบินเชียงใหม่ทั้งสองแห่ง เราสามารถวิ่งเป็นเส้นตรงแบบไม่ต้องเลี้ยวไปไหนเลยค่ะ ทุกคนแป๊บเดียวก็ถึง บรรยากาศภายนอกคือโอบล้อมด้วยธรรมชาติ สามารถ take view ทิวเขาแม่กำปองกับดอยสุเทพได้ เดินทางง่ายสะดวกมากๆ ห่างจากตัวเมืองเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญเลยค่ะ เขาพัฒนาโครงการนี้พร้อมกับทางหลวงที่พัฒนาถนนใหญ่หน้าโครงการทำให้ตัวโครงการค่ะ มีระดับความสูงเดียวกับถนนเลย อันนี้ก็คืออุ่นใจไปได้อีกแบบบวก 10 คะแนนเลยค่ะ จริงๆ แล้วตัวบ้านเขามีหลาย type มากนะคะทุกคนตั้งแต่ทาวน์โฮมบ้านแฝดไปจนถึงบ้านเดี่ยวแล้วแบบพูลวิลล่าก็มีค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดอ้อมพาทุกคนเข้าไปดูทุกๆหลังเนี่ย อันนี้ก็คือคลิปเนี้ยอาจจะยาวเป็นชั่วโมง เพราะฉะนั้นอ้อมขอเลือกจาก type ที่อ้อมชอบที่สุดเป็นแบบเป็น type น้องเล็กสุดค่ะ ก็คือ Modern J หลังนี้ อ้อมชอบเขามากๆ คือนอกจากเขาจะมีให้เลือกหลากหลายแล้วอะเราสามารถปรับแบบปรับฟังก์ชัน customize ได้ตามใจลูกค้าด้วยนะ อันนี้เรียกว่าแบบเป็นสาย spoil ลูกค้า เอาเริ่มจากความ spoil ลูกค้าตั้งแต่หน้าบ้านเลยค่ะทุกคน ตั้งแต่ตัวหน้าบ้านทุกคนจะเห็นว่าพื้นที่มันกว้างใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเราสามารถจอดรถได้ 2 คัน แต่ว่าเขาจะให้เราเลือกค่ะ ว่าเราจะเอา 1 จอดหรือเราเอา 2 จอด ถ้าทุกคนเอา 1 จอด ทุกคนก็จะได้ลานจอดรถแบบนี้ ปูพื้นกระเบื้องให้ทำหลังคาให้ มีประตูรั้วอัตโนมัติแบบรีโมทแถมให้ แล้วก็มีทำสวนญี่ปุ่นเล็กๆ อยู่ด้านข้างด้วย นี่ แต่ถ้าเกิดทุกคนเลือก 2 จอดก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่ากันค่ะ ก็ปูพื้นกระเบื้องให้ทำหลังคาอย่างดี APVC ให้ ประตูเนี้ยอาจจะเป็นประตู manual แต่ว่าจะเก็บรั้วไว้ด้านข้างค่ะ ไม่ให้เกะกะแบบสามารถเอารถเข้า 2 คันได้พร้อมกันเลย ที่สำคัญอ้อมชอบมากก็คือการออกแบบเขา เขาจะออกแบบเป็นสไตล์แบบ Modern Japanese ค่ะ เข้ากับชื่อ type ก็คือ Modern J เนาะย่อมาจาก Modern Japanese เนี่ยแหละ ตรงนี้ใช้ไม้ Conwood อย่างดีค่ะทุกคน ตัวผนังเนี้ยเราจะเห็นโครงการบ้านส่วนใหญ่เนาะที่ใช้แบบเป็นสไตล์ Modern Japanese ตรงเนี้ยเขาจะเปลือยผนังเป็นสีขาวทาสีขาวธรรมดาเนาะตัวนี้เขาใช้หินพ่นไฮไลท์มากค่ะทุกคนปกติถ้าพ่นนะจริงๆอ้อมก็จะเห็นเป็นทรายพ่นแต่อันนี้เขาใช้หินพ่นอย่างดีเลยเรียกว่าแบบ พรีเมียมในระดับราคาย่อมเยาอย่างนี้ดีกว่า ตัวกรอบเนี้ยค่ะทำกรอบไม้ ตรงหน้าต่างเพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์ Modern Japanese เดี๋ยวอ้อมจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในกันต่อ ว้าวเหมือนกัน ว้าวแบบ เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยอะ นี่ข้างในเป็นยังไงบ้างทุกคนเหมือนไปอยู่แบบ Airbnb ที่ญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ไหมคือ feel ความเป็นญี่ปุ่นมันตั้งแต่ก้าวเข้าบ้านเลยนะ ตรงนี้เราจะเห็น foyer เล็กๆ ซึ่งจริงๆแล้วทางญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าเกนคังค่ะ เป็นจุดที่ดักฝุ่นไว้ก่อนที่เราจะเอาเท้าเพื่อนๆของเราเข้าบ้านเนี่ย เราก็จะมาเก็บรองเท้าตรงนี้ก่อน แต่ว่าอันนี้อ้อมต้อง remind นิดนึงนะว่าเขาขายเป็นบ้านเปล่านะคะ ทุกคนถ้าทำ built-in จริงๆ ก็คือสามารถบอกเขาได้แล้วก็จะเพิ่มเป็นจุดๆตามที่เราเลือกไป เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะได้พื้นที่โล่งๆ แล้วก็มาบิวตู้รองเท้าตู้นี้ขึ้นมา พอเดินเข้ามาปุ๊บถัดมาตรงนี้ค่ะ เราจะเจอกับห้อง bonus room bonus room คือเรียกได้ง่ายว่าเป็นห้องอเนกประสงค์ สามารถทำอะไรก็ได้ทำเป็นห้องนอนเล็กก็ยังได้ วางเตียง 3.5 ฟุต พอดีพอดีค่ะ สบายๆ สามารถวางได้ เขาทำกระจกกั้นห้องแบบนี้ทำไว้ให้ก็คือให้ทุกคนฟรีๆไปเลย ส่วนตรงนี้ค่ะ อันนี้อ้อมอยากให้ทุกคนดูคือตัว Modern J เนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นทาวน์โฮมแต่ว่าเป็นความทาวน์โฮมที่จัดสรรฟังก์ชันอย่างดีมากอะทำให้ผนังที่อยู่ติดกับบ้านข้างๆอะมันไม่ใช่ทั้งผืน ตรงนี้ค่ะ เรามีแบบ <laughs> บรรยากาศส่วนตัวสามารถเปิดหน้าต่างออกไป take view แบบ feel บ้านเดี่ยวได้เลย ถัดมาตรงนี้ค่ะทุกคนเราจะมาเจอกับ living area นี่ living area อยู่ตรงนี้เป็นโซนรับแขกเป็นโซนที่จริงเราทำอะไรก็ได้นะ เพราะมันเป็น open plan อยู่แล้ว ถ้าเราทำเป็น living area แบบนี้นะคะ ถัดมาตรงนี้เราจะเจอกับห้องเก็บของ เป็นห้องเก็บของใต้บันไดไม่เล็กไม่ใหญ่ แต่ว่าถ้าเทียบกับขนาดบ้านแล้วก็ถือว่าไม่เล็กเหมาะสมเหมาะสมกำลังดี มีช่องแสงให้ทางนี้นะคะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้จะเป็นไฮไลท์ของบ้านแล้วทุกคน Open Plan เปิดไปใช่ไหมคะ เรามาเจอกับโซน Dining ที่อยู่ติดติดกับ Living Area โซน Dining ตรงเนี้ยไฮไลท์ของเขาคือเขาทำเป็น Double Volume ค่ะ เป็นเพดานสูงสูงปี๊ดเลยสูงประมาณ 5.6 เมตรนี่ สูงมากและสวยมากด้วยที่สำคัญตอนนี้นะคะทุกคนอ้อมไม่แน่ใจโปรโมชั่นจะอยู่ถึงเมื่อไหร่นะ แต่ณวันที่อ้อมเข้ามาเนี่ย ถ้าทุกคนจับจองบ้าน Modern J ทุกคนจะได้เฟอร์นิเจอร์เป็นของแถมฟรี มีโต๊ะนี้ โซฟานั้นโต๊ะกลางนั้น แล้วก็ชั้นวางทีวีเออญี่ปุ่นญี่ปุ่นกันไป เพราะว่านี่เขาก็ใช้วัสดุอย่างดีนะทุกคนเฟอร์นิเจอร์ที่แถมก็ดีเหมือนกันอ่ะถัดมาตรงเนี้ยเราจะเจอกับความ spoil ลูกค้าอีกหนึ่งจุดก็คือครัว โซนครัวตรงนี้นะคะที่อยู่ติดกับห้องน้ำถัดมาคือตรงเนี้ยค่ะทุกคนเขาทำเป็นห้องครัวไว้ให้ด้วยฟังก์ชันตามที่มันควรจะเป็น ผนังตรงเนี้ยจะเป็นผนังที่อยู่ติดกับบ้านข้างๆ แล้วว่ามันจะเป็นจุดที่เราไม่ได้ใช้งานเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันมีหน้าต่างตรงนี้ให้เปิดอยู่แล้ว ถ้าเราซื้อบ้าน Modern J ที่เป็นบ้านเปล่าเนี่ยเขาจะทำเคาน์เตอร์ปูนไว้ให้ ไม่รวม built-in ด้านล่าง built-in ด้านล่างก็คือเพิ่มได้ ก็คิดเงินอะไรกันไปก็เดี๋ยวว่ากันไปเนาะตัวเคาน์เตอร์ปูนนี่ให้ฟรีๆเลย แต่ ความ spoil ลูกค้าคือถ้าทุกคนอยากทำห้องตรงเนี้ยเป็นห้องนอนผู้สูงอายุที่อยู่ชั้นล่างบ้านทำได้เหมือนกัน ตรงช่องตรงนี้ค่ะที่เขาเปิดเป็น open ออกไปด้านนอกเนี่ยเขาจะกั้นให้ แล้วก็ทำประตูกั้นตรงเนี้ยให้มันเหมาะสมกับความเป็นห้องนอนผู้สูงอายุแบบฟรีๆเลย ซึ่งห้องน้ำตรงนี้ก็รองรับอยู่แล้วสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนครัวเป็นห้องนอน เพราะว่าเขามีชักโครกไม่พอเขามีโซน shower ให้ด้วย โซน shower เนี้ยค่ะ กั้นโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้แล้ว ทุกคนแทบไม่ต้องทำอะไรเลย ก็คือ อยู่ได้สบายๆ ไม่เล็กไม่ใหญ่เอาแบบพอดีอบอุ่นสำหรับครอบครัว 3 คน 4 คนน้องแมวอีกสัก 7-8 ตัว <laughs> อยู่ได้สบายๆเนาะทุกคนถ้าอยู่กันหลายๆ คนจริงๆ ก็ไม่อึดอัดอยู่ดี เพราะว่าตรงนี้ค่ะ มีทำ courtyard เล็กๆ ไว้ให้ จริงๆ ถ้าเกิดเปลี่ยนครัวเป็นห้องนอนเราจะทำครัวหลังบ้านก็ได้ แต่ถ้าบ้านที่คงครัวตรงนี้ไว้อะทำตรงนี้เป็น courtyard คือมันสวยมากๆ สิ่งที่เขามีให้ทุกคนนะคะ ก็คือปูพื้นกระเบื้องไว้ให้อย่างดีเลย แล้วก็ตรงหินกรวดแม่น้ำเนี่ยที่ทุกคนเห็นเนี่ยเขาวางไว้ให้ด้วยต้นเมเปิลนี้ก็ให้นะคะ แต่ว่าของจริงเนี่ยเขาจะย้ายต้นเมเปิลเนี่ยไปอยู่หน้าบ้าน เพราะว่าเนาะต้นไม้ใหญ่เราไม่ควรปลูกหลังบ้านอยู่แล้วอันนี้ก็ตกแต่งสวยงามเดี๋ยวของจริงเรามาวางกระถางเอาใช่ไหมเดี๋ยวที่เหลืออ้อมจะพาขึ้นไปดูข้างบนต่อค่ะ อ้อมลืมบอกไปค่ะทุกคนตัววัสดุของที่ใช้ในบ้านนี้นะคะ ทุกอย่างทุกชิ้นเขาใช้วัสดุเกรด A จาก SCG ทั้งหมด ซึ่งวัสดุจะมีคุณภาพแบบเกรดดีมากๆแล้วนะคะ ทุกคนเขายังคำนึงถึงความเป็นมิตรต่อธรรมชาติด้วย ตัวบ้านทั้งหลังนะคะ วัสดุที่ใช้ไม้จริงเนี่ยจะมีแค่ตัวพื้นบันไดที่ใช้ไม้พาราประสานแล้วก็ตัวราวบันไดที่ใช้ไม้สักให้ทุกคนเท่านั้นเอง เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความแข็งแรงเนาะเวลาแบบเราต้องเหยียบย่ำขึ้นบันไดมันก็ต้องแข็งแรงกันนิดนึงส่วนพื้นชั้น 2 ค่ะทุกคนขึ้นมามันจะเปลี่ยนมูดข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่เนาะข้างบนเนี่ยเขาใช้พื้น SPC อย่างที่เรารู้กันอยู่อ้อมพูดบ่อยมากกันน้ำ 100% กันปลวก 100% ทางนี้เราจะเจอกับ เราเรียกว่าอะไรดีอ่ะเป็นพื้นที่นั่งเล่นเหรอเป็นอ้อมอ้อมก็คงจะให้แมวมานั่งส่องลงไปข้างล่างดูอ้อมอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยทุกคนมันก็จะเชื่อมต่อลงไปกับ double volume ข้างล่างเราสามารถส่องได้ข้อดีของเขาค่ะคือมันเป็นช่องแสงขนาดใหญ่ที่ทะลุมาจากระเบียงด้านนี้นะคะแล้วก็ทะลุมาจากหน้าต่างบานใหญ่ที่อยู่ตรง courtyard เนี่ยทะลุมาทำให้บ้านหลังนี้มันโปร่งมากๆแล้วก็ระแนงไม้ตรงนี้ก็คือเอาไว้บังสายตาให้แบบเพิ่มความเป็น privacy ให้กับทุกคนเนาะแล้วก็ได้ความเป็นมูจิเพิ่มขึ้นมาอีก พอเราเข้ามาถึงห้องนอน master ค่ะ สิ่งที่อ้อมชอบมากๆในบ้านหลังนี้ที่บอกว่าอ้อมชอบ type เนี้ยมากที่สุดสำหรับทั้งโครงการเพราะอ้อมรู้สึกว่ามันเล็กมันกระทัดรัดมันกำลังดี มันเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดไม่ใหญ่มาก แต่ความใจเด็ดของเขาคือ มันตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่มากค่ะทุกคนชั้นบนเนี่ยค่ะเขาเปิดห้องเป็นแบบกว้างมากทำเป็นห้องนอน master หมดเลย เท่ากับชั้นบนเนี่ยเราจะมีแค่1ห้องนอน แต่เป็น1ห้องนอนที่ใหญ่มากๆ ขนาดประมาณเกือบๆ30 ตารางเมตรค่ะ ถ้าเทียบง่ายๆก็เหมือนคอนโดขนาดกลาง1ห้องเลย ทุกคนคะตรงนี้ค่ะนอกจากเขาจะใหญ่มากๆแล้วนะคะเขาทำเป็นเพดานสูง คือเพดานสูงเนี่ยมันจะรับกับหน้าจั่วหน้าบ้านเนาะที่เราเห็นตรงนี้ค่ะจุดที่สูงที่สุดคือ 3.85 เมตรเนี่ยน่ารักมากๆ แล้วก็มีโซนนั่งเล่นเล็กๆ อยู่ทางนี้เราสามารถแบบนั่งเล่นอ่านหนังสือต่างๆ นานาได้ไม่ได้ใช้นอนอย่างเดียว แล้วก็ระเบียงตรงนี้ก็กิ๊บเก๋มากคือราวกระจกอ๋อไม่เคยเห็นโครงการจริงๆบอกตรงๆ ไม่เคยเห็นโครงการบ้านที่ไหน ติดตั้งราวกระจกแบบนี้ไว้ให้ลูกค้าที่ระเบียงเลยนะ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวแล้วแบบออมชอบมากๆจริง เดี๋ยวเราถัดไปต่ออีกนิดนึงค่ะทุกคนด้วยพื้นที่ที่มันใหญ่มากๆค่ะเขาเว้นพื้นที่ไว้ให้ทุกคนทำ walk in closet ได้ แต่อย่างที่เรารู้กันเนาะพอเราซื้อเป็นบ้านเปล่า walk in closet เนี้ยเราก็ต้องมาเติมเอง แต่ถ้าเกิดใครแบบไม่อยากเติมเองอยากได้แบบนี้เลยคุยกับทางโครงการค่ะ เขาคิดราคาไม่แพงแล้วก็ดีลกับ interior ไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราอยากได้อยากเติมเนาะ ส่วนห้องน้ำทำไว้น่ารักมากทุกคน อันนี้ก็คือแบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้เรียบร้อยนะคะ บ้านหลังนี้แบบ perfect สำหรับคนรุ่นใหม่แบบไซส์กำลังดีมากๆ เป็นไงคะทุกคนชอบละสิอยากย้ายมาอยู่เชียงใหม่กันละสิใครที่อยู่เชียงใหม่อยู่แล้วก็ได้เปรียบหน่อยนะคะทุกคนแต่จริงๆแบบไม่เซอร์ไพรส์เลยถ้าแบบตัวบ้านอ่ะมันจะถูกใจอ้อมแล้วก็อาจจะหลายๆคนในที่นี้เพราะว่าตัว Type Modern J อะค่ะเขาถูกร่วมออกแบบโดยคุณชาติกับคุณการสถาปนิกชื่อดังที่ในแวดวงสถาปนิกเนี่ยเรารู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วเนาะแล้วก็นอกจากความสวยของตัวบ้านค่ะทุกคนเขายังมีMALADA Care เป็นบริการหลังการขายคือแบบซ่อมจุกจิกอะอะไรที่คือเจ้าของโครงการเขาบอกเลยนะอะไรที่เราต้องใช้บันไดปีนอะเราจะไม่ให้ลูกค้าปีน3 ปีแรกหลังจากซื้อบ้านเขาให้MALADA Care เนี่ยค่ะทุกคนดูแลตลอดเลยก็คือ1 ปีแรกเนี่ยแค่เปลี่ยนหลอดไฟเอ่ยแบบนิดนิดหน่อยหน่อยเอ่ยเขาก็เข้ามาทำให้เรานะฟรีอุปกรณ์ฟรีค่าแรงส่วนปีที่2ปีที่3เนี่ยอันนี้ก็คือฟรีค่าแรงแบบจุกจิกยุกยิกที่แบบโอ้ยมีปัญหาไม่ต้องซ่อมใหญ่ก็ได้ซ่อมเล็กMALADA Care ก็ดูแลตลอดแล้วก็รับประกันตัวโครงสร้างบ้านนะคะถึง7ปี อยากรู้ราคากันแล้ว มาในส่วนของราคาค่ะทุกคน ตัว Modern J หลังนี้พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นที่ 128 ตารางเมตร พื้นที่ดินเริ่มต้นที่ 28.75 ตารางวา ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3.29 ล้านบาท และที่สำคัญอันนี้เป็นราคาตั้งนะคะ จริงๆ แล้วเขามีโปรตลอด มีแบบช่วง 2.99 ก็มีต้องลองเข้ามาดูกัน ส่วน M Type ค่ะจะใหญ่กว่านี้นิดนึง พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้น 151 ตารางเมตร พื้นที่ดินเริ่มต้น 30 ตารางวา ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4.5 ล้านบาท ตัว D Type อันนี้จะเป็นสไตล์แบบบ้านแฝดค่ะทุกคน หน้าตาจะคล้ายๆ M Type เลย พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นอยู่ที่ 194 ตารางเมตร พื้นที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 38 ตารางวา ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5 ล้านบาท ส่วนตัว L Type ค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นแบบบ้านเดี่ยวแล้วนะ อยู่ฝั่งคูลี่เหมือนกัน พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้น 194 ตารางเมตร พื้นที่ดินเริ่มต้น 54 ตารางวา ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 6 ล้านบาท ส่วนตัวพูลวิลล่า อันนี้อ้อมไม่ได้ถามเขามา <laughs> ขอโทษจริงๆ มันใหญ่มากๆ แล้วก็จะอยู่ฝั่งแกรนค่ะทุกคน แยกป้อมยามกันแต่อยู่ในบริเวณเดียวกันแบบอบอุ่นน่ารักเหมือนกัน อ้อมชอบมากที่สุดก็คือความปรับแบบได้ปรับฟังก์ชันได้ความ spoil ลูกค้าแบบ customize ได้อะไรอย่างนี้ ก็ถ้าเกิดใครอยู่เชียงใหม่อยู่แล้วเนาะหรือว่าใครแบบกำลังมองหาพื้นที่แบบตากอากาศชิลๆลองมาดูที่นี่ค่ะ ราคาดีแล้วสวยมากสวยมากจริงๆ อ้อมเข้ามาดูบอกเลยว่าประทับใจยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาถึงตอนนี้ แล้วก็ต้องขอบคุณMALADAด้วยที่ให้อ้อมเข้ามาดูบ้านหลังนี้ วันนี้อ้อมขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็ไปก่อนนะคะทุกคน